สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอระบบบัญชีของร้านอาหารเก๋ากึ๊ก Pub and Restaurant by ครัวไทไท เชิญรับชมได้เลยค่ะ ร้านอาหารเก๋ากึ๊ก Pub and Restaurant by ครัวไทไท เป็นร้านอาหารประเภทบริการอาหาร เครื่องดื่ม และบริการด้านความบันเทิง เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ตั้งอยู่ที่ สามห้าหกทับหนึ่งสี่สาม หมู่ สี่ ถนนฉลกรัฐ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ ใกล้กับร้านย่างเนยสุราษฎร์และร้านท่าทองรังนก โดยทางร้านนะคะจะมีการเล่นดนตรีสดกับอาหารที่แสนอร่อย เพื่อให้ลูกค้าที่มารับประทานได้เพลิดเพลิน มีราคาอาหารที่ย่อมเยา พนักงานบริการดี ใส่ใจลูกค้า สถานที่นั่งในร้านกว้างขวาง อยู่ติดริมบึง บรรยากาศร่มรื่น มีที่จอดรถรองรับได้อย่างหลากหลาย รับประกันความประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ ร้านอาหารเก๋ากึ๊ก มีการจัดการบริหารกิจการแบบระบบครอบครัว ไม่ยุ่งยาก พนักงานฝ่ายบัญชีจะเป็นคนเก็บและรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งให้สำนักงานบัญชีตรวจสอบ จัดทำบัญชี และเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ โครงสร้างองค์กร จะมีคุณวิชัยรู้รอบเป็นผู้จัดการ มีฝ่ายบริการลูกค้าประกอบด้วยพนักงานเสิร์ฟและนักดนตรี ฝ่ายจัดซื้อประกอบด้วยพนักงานจัดซื้อ ฝ่ายประกอบอาหารจะมีหัวหน้าเชฟ ซึ่งประกอบด้วยเชฟ และบริกรเดินอาหาร ฝ่ายสต็อกสินค้าหรือวัตถุดิบ ประกอบด้วยพนักงานสต็อก และฝ่ายบัญชีหรือการเงิน ประกอบด้วยแคชเชียร์และพนักงานบัญชีค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายของร้านอาหารเก๋ากึ๊ก Pub and Restaurant by ครัวไทไทนะคะ จัดจำหน่ายผ่านช่องทางเดียวค่ะ คือภายในร้าน แต่สามารถโทรสอบถาม หรือติดต่อผ่านเพจ Facebook ได้ เพื่อจองโต๊ะอาหารก่อนมาถึงร้าน ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมือง อยู่ในถนนเส้นหลัก สามารถเดินทางได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วค่ะ ลักษณะการให้บริการของกิจการนะคะ ก็จะมีต้อนรับและรับออเดอร์จากลูกค้านำออเดอร์มาประกอบอาหาร บริการเสิร์ฟอาหารหรือเครื่องดื่มให้ลูกค้าค่ะ และบริการความบันเทิงดนตรีสดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นระบบบัญชีของกิจการ ซึ่งประกอบด้วยระบบซื้อสินค้าเป็นเงินสด เริ่มจากฝ่ายสต็อก ตรวจสอบวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆคงเหลือ เพื่อนำมาจัดซื้อค่ะ เมื่อสต็อกขาดและทำการสั่งซื้อนะคะ ฝ่ายจัดซื้อจะจัดทำใบสั่งซื้อขึ้นมา สาม ฉบับ โดยได้รับการอนุมัติขอซื้อจากเจ้าของร้าน และเมื่อตรวจสอบอนุมัติแล้ว ใบสั่งซื้อฉบับที่ หนึ่ง จะส่งไปยังร้านค้าหรือผู้ขาย ฉบับที่ สอง ส่งกลับไปยังฝ่ายสต็อก ส่วนฉบับที่สามนะคะ ส่งให้ฝ่ายบัญชีค่ะ เมื่อได้รับสินค้า ผู้ขายจะออกใบเสร็จรับเงิน ทับแฟ้มกับภาษีมาให้กิจการ กิจการส่งไปยังฝ่ายสต็อก เพื่อนำไปตรวจสอบกับใบสั่งซื้อ หลังจากนั้นส่งเอกสารให้ฝ่ายบัญชีค่ะ ฝ่ายบัญชีจะทำการตรวจสอบและเก็บเข้าแฟ้ม โดยเรียงตามเลขที่เพื่อส่งให้สำนักงานบัญชีจัดทำบัญชีต่อไปค่ะ ระบบการให้บริการเป็นเงินสด เมื่อมีลูกค้ามารับประทานอาหาร พนักงานเสิร์ฟจะเป็นคนรับออเดอร์จากลูกค้า หลังจากนั้นนะคะ จดออเดอร์ใส่บิลอาหาร และบิลเครื่องดื่มตามที่ลูกค้าสั่ง แล้วส่งให้ฝ่ายผลิตอาหารทำการประกอบอาหารให้กับลูกค้าจนเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นส่งบิลให้ฝ่ายแคชเชียร์ค่ะ ฝ่ายแคชเชียร์จะคีย์รายการเข้าเครื่องบันทึกเงินสด เพื่อนำไปคิดเงิน และออกสลิปใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้าจำนวน สอง ฉบับ โดยฉบับแรกนะคะ ส่งให้ลูกค้า ส่วนฉบับที่สองนำมาแนบกับบิลอาหารและบิลเครื่องดื่ม เพื่อส่งให้ฝ่ายบัญชีค่ะ ฝ่ายบัญชีก็จะทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วเก็บเข้าแฟ้มโดยเรียงตามวันที่ เพื่อนำส่งให้กับสำนักงานบัญชีค่ะ
ระบบสต็อกสินค้าหรือวัตถุดิบ ฝ่ายสต็อกนะคะ เมื่อได้รับใบสั่งซื้อจากแผนกจัดซื้อ และใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีจากผู้ขาย ฝ่ายสต็อกจะทำการตรวจนับสินค้า และจัดทำใบสรุปยอดคงเหลือค่ะ ฝ่ายบัญชีหรือการเงินนะคะ เมื่อได้รับใบสรุปยอดคงเหลือแล้ว จะทำการตรวจสอบ หลังจากนั้นเก็บเข้าแฟ้มโดยเรียงตามวันที่ค่ะ ระบบเงินเดือนพนักงานและค่าใช้จ่าย การจ่ายเงินเดือนพนักงาน โดยพนักงานทำการตอกบัตรเวลาเข้าทำงานกับเครื่องตอกบัตร ฝ่ายบัญชีหรือการเงินนะคะนำใบตอกบัตรของพนักงานมาคีย์ลงโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อจัดทำใบบัญชีเงินเดือน โดยจัดทำขึ้นมาจำนวน สอง ฉบับค่ะ ซึ่งบัญชีเงินเดือนจะแสดงผลสรุปการทำงานของพนักงานดังนี้ โดยฉบับที่หนึ่งนะคะ ให้ผู้จัดการตรวจสอบและอนุมัติ หลังจากนั้นเก็บเข้าแฟ้มเงินเดือน ส่วนฉบับที่ สอง จะนำไปให้พนักงานรับทราบ และลงลายมือชื่อรับเงิน เพื่อรับเงินเดือนกับพนักงานบัญชีค่ะ การจ่ายค่าสาธารณูปโภค เมื่อการไฟฟ้าและการประปาส่วนภูมิภาค ส่งใบแจ้งหนี้มาให้กับทางร้าน ฝ่ายบัญชีหรือการเงินจะได้รับใบแจ้งหนี้และทำการตรวจสอบเอกสาร หลังจากนั้นนำเงินไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสจะได้รับใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีค่ะ หลังจากนั้นนำใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีมาแนบกับใบเจ้าหนี้แล้วเก็บเข้าแฟ้มตามวันที่ เพื่อนำส่งให้กับสำนักงานบัญชีค่ะ ระบบควบคุมเงินสด เงินสดรับ ฝ่ายแคชเชียร์ เมื่อสิ้นวัน แคชเชียร์ที่ควบคุมเครื่องบันทึกเงินสด จะทำการพิมพ์ใบสรุปยอดขายของแต่ละวัน เพื่อนำมานับเงินคงเหลือในเครื่องบันทึกเงินสดค่ะ เมื่อนับเสร็จแล้วนำใบสรุปยอดขายไปฝ่ายบัญชีค่ะ ฝ่ายบัญชีหรือการเงินจะคีย์ลงโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อจัดทำใบสรุปยอดรายรับรายจ่าย หลังจากนั้นเก็บเข้าแฟ้มรายรับรายจ่ายค่ะ
เงินสดจ่าย เมื่อมีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเกิดขึ้นภายในร้าน พนักงานจะจัดทำใบสำคัญจ่าย มาเบิกเงินกับฝ่ายบัญชี ฝ่ายบัญชีนะคะทำการตรวจสอบใบสำคัญจ่าย และให้เงินสดพนักงานไป หลังจากนั้นนำใบสำคัญจ่ายแต่ละวันมาคีย์ลงโปรแกรมเพื่อจัดทำใบสรุปยอดแล้วเก็บเข้าแฟ้มรายรับรายจ่ายนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณ คุณชาลิดาทองประดู่ พนักงานฝ่ายบัญชี ที่ให้สัมภาษณ์ถึงข้อมูลของกิจการในครั้งนี้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ